สวัสดีครับ วันนี้มีสาวใช้มาสัมภาษณ์งาน มากมายหลายคนเลย หนึ่งในจำนวนนั้นคือคนที่เกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับผม เราก็จะดูว่าศุกร์เนี่ยมันคือความสวยงาม ศุกร์มันคือการเงิน ใช่ไหมครับ เราก็คิดว่าคนที่เกิดวันศุกร์ทุกคนเนี่ย ก็น่าจะแบบว่า สวย สวยมากนะครับ แล้วบางคนก็ คิดแต่เรื่องเงิน อืม คิดแต่เรื่องเงิน นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์เองเนี่ย ที่มาสมัครงานวันเนี้ย เราก็จะมาดูครับว่านิสัยจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ คนเกิดวันศุกร์นะครับ ศุกร์เป็นบริวาร หมายความว่าตัวเองจะดูแลตัวเองดูแลคนที่เรารักลูกน้องบริวาร ด้วยความรัก ด้วยความรัก ด้วยความ เข้าใจด้วยการวางแผน เพราะว่าศุกร์เป็นบริวาร คนเกิดวันศุกร์จึงมาพร้อมกับ ความรักนะครับ มาพร้อมกับความรักและการวางแผน มาพร้อมกับการเปย์ได้ด้วยไหม เออ ต้องไปดูนะครับว่าคนเกิดวันศุกร์นี้จะสายเปย์ไหม เพราะว่าศุกร์เป็นบริวารด้วยนะครับ แต่ในเรื่องของสายตาเนี่ยอาจจะฟ้าฟาง สายตาอาจจะแบบว่าเป็นอายุก็คือในเรื่องของ การงาน เรื่องของการติดต่อราชการ คนเกิดวันศุกร์จำเป็นต้องทำงานราชการไหม คนเกิดวันศุกร์ทำไมไม่ค่อยเอาดีในด้านราชการ เพราะว่าอาทิตย์มันเป็น อายุนะครับ นอกจากนี้แล้วยังเกี่ยวกับเรื่องของสายตาความดันไมเกรนนะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์เองก็ต้องระวังพวกเกี่ยวกับดาวอาทิตย์ให้ดีนะครับ เพราะตัวเองเป็นน้ำถูกไหม ไฟมันก็เลยโดนน้ำดับนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องของอาทิตย์ เช่นความมีเกียรติความรับผิดชอบ เรื่องของไมเกรนสายตาความดันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเดช อำนาจ วาสนา เรื่องต่างๆนานาเลยที่เรามีฤทธิ์เดชเนี่ยมันคือการดูแล มันคือการเอาใจใส่ เราเอาใจใส่ใน รายละเอียด เราปฏิบัติดูแล เราชื่นชอบชื่นชม ให้การ take care อย่างเงี้ยมันมาเป็นเดชให้เรา นะครับ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์เองเนี่ยอาจจะดูเป็นคนที่แบบดูแล้วเขาแบบช่วยเหลือ คอยดูแลคอยปฏิบัติ อืม เอาไปทำงานเกี่ยวกับพวกเสิร์ฟได้ไหม ได้นะ เพราะว่าตัวเองเป็นศุกร์ยิ้มหวานอยู่แล้ว ไปเจอจันทร์ที่เป็นอำนาจเดชของเขา เขาก็เลยเหมือนกับว่าเป็นคนที่แบบช่างดูแลเอาใจใส่ อ่า ประมาณนี้เนาะ แล้วยังมีอังคารเป็นพี่สีอีก ทำไมพี่สีถึงมีดาวอังคาร โอ้ย เข้าไปในรัฐสภานะ อื้อหือ คนละเรื่องกัน <laughs> ไปดีกว่า ไม่ใช่พี่สีคนนั้นอืมไม่ใช่พี่สีขี้ฟ้องเนาะอืม เนาะเพราะอังคารมันขยันไงอืมเลยเข้าบ่อยอืมเนาะ ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกันอันนี้คือศรีธนญชัยอืมนะพี่ศรีธนญชัยเนี่ยอังคารเขาเป็นสี นั้นความกล้าความขยันนำมาซึ่งการเงินอำนาจทางการเงินความมีเกียรติยศนั้นเขาทั้งกล้านะเพราะอืมเพราะคนทุนเกิดวันศุกร์ดีเนาะอืมหน้าตาดี แต่อาจจะแบบ อาทิตย์ไม่ดีใช่ป่ะไม่เกณฑ์สายตาความดันอ่ะบริการบริการดูแลปฏิบัติดีอังคารกล้าและเขาขยัน สี่อยากจะพูดนะเป็นมูลละ อยากจะพูดอยากจะเจรจาอยากจะไปทะเลอืมเพราะว่ารักทะเลมากกว่ารักเขาอ่ะเนาะสี่มันเป็นมูละมันเป็นทะเลไงมันเป็นน้ำมูละมันแปลว่าบ้านช่องห้องหอเพราะฉะนั้นอยากอยู่ติดน้ำอยากจะเย็นสบายใจเพราะตัวเองเป็นสุขน้ำฝนใช่ป่ะอยากมีน้ำเย็นอ่าเข้ามาด้วยบางทีก็ต้องเอาน้ำเย็นลูบท้องนะอืม ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสี่เนี่ยเป็นมูละก็คืออยากมีที่ติดทะเลอยากไปเที่ยวทะเลหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าต้องพูดต้องเจรจาคนที่บ้าน ต้องพยายามที่นะกลายเป็นคนกลางไปอีกอ่าแล้วสี่เป็นมูละแต่ที่ไม่ดีคืออาจจะเป็นแบบเจ็ดอุตสาหะเนาะเจ็ดอุตสาหะก็คือความเหนื่อยความเหนื่อยต้องสร้าง ความเหนื่อยต้องสร้างแต่บางทีบอกว่าไม่เหนื่อยอยู่แล้วก็เลยไม่ต้องสร้างหรือเปล่าเจ็ดอุตสาหะนั่นหมายความว่าต้องอุตสาหะในการที่จะ อดทน อดทนดูแลแม่ตัวเองเนี่ยนะครับดูแลผู้หญิงมีอายุต้องอุตสาหะที่จะเข้าไปบางทีตัวเองสวยไง ตัวเองสวยตัวเองดูดีไงเจออีป้าคนนี้เข้าไปเออมันมีคนหนึ่งนะเกิดวันศุกร์แล้วแบบว่าอีป้าข้างบ้านทำของใส่เออ ของบ้าอะไรก็ไม่รู้เนาะนี่ไงเจ็ดอุตสาหะประมาณเนี้ยอืมเนาะเพราะฉะนั้นเจ็ดอุตสาหะแปลว่าป้าข้างบ้าน แปลว่าความอดทนจะต้องฝึกเอาไว้บางทีแบบเห็นยิ้มหวานๆเนี่ยข้างในอาจจะแบบว่าโคตรเดือดนะโคตรเดือดเลยอ่าเพราะฉะนั้นเขาต้องฝึกความอดทนเขาอาจจะต้องแบบฝึกในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่แบบทำให้เขาแบบว่าทนเหนื่อยทนท้อแท้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับห้าเป็นมนตรีผู้ใหญ่มาสนับสนุนผู้ชายผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเพราะห้าเป็นผู้ชายเสาเป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ที่เป็นมนตรีก็มาสนับสนุนการเรียนการศึกษาการหาความรู้มันเป็นมนตรีให้เขาหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเนี่ยยิ้มหวานช่างบริการขยันเอาใจ พูดจาเป็นกลาง แล้วก็ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือหรือหมั่นศึกษาหาความรู้พฤหัสก็จะกลายมาเป็นมนตรีของเรานะครับถือว่าผู้ใหญ่หรือการเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญจะสนับสนุนดวงชะตาเรากาลกินีคือแปดอืมกาลกินีคือแปดคืออะไรแปลกๆอะไรไม่ใช่ มืดๆอาจจะแบบนอนดีกว่าแต่ทั้งเช้าทั้งบ่ายมันก็นอนหมดนะ เพราะอายุมันก็เป็นลบ กาลกินีมันก็เป็นลบเพราะนั้นมันจะยังไงก็ได้ อืมไอคนนี้มันยังไงก็ได้เช้าก็ได้บ่ายเย็นก็คงได้หมดแหละแต่มันก็คงไม่ชอบอ่ะ โอ้ยไออีกแล้ว ประมาณนั้นพอดีต้องตะเบงอะนะครับ อืม เอาน้ำลูบท้องแป๊บหนึ่ง <coughs> อะไรติดคอวะเนี่ย <coughs> โอเค เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็น โอ้โห เสียงไปไหนวะเนี่ย หายไปเลย กากินีเป็นแปลกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องแปลกๆ การเดินทาง เรื่องรถยนต์ เรื่องอะไรที่แบบว่าเป็นอาโคจรให้เราต้องระวังเอาไว้นะครับ ต้องกดเสียงต่ำถึงจะช่วยได้ มันเจ็บคอ โอเค เพราะนั้นอันนี้คือ ดวงเกิดของคนเกิดวันศุกร์นะครับ จะเป็นแบบนี้ เราได้ดูอะไรไปบ้างแล้วครับผม เราได้ดูในเรื่องของ ทักษะ มหาทักษะไม่ใช่ว่ามีแค่นี้ มหาทักษะที่เราสอนคุณมาทั้งห้าวัน มีตัวแทรกหมดเลย วันนี้มหาทักษะของเรา จะนำเสนอเรื่องของ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก เราเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเป็นอย่างไร นะครับ เพราะฉะนั้นผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะ ในโหราศาสตร์เบื้องต้น นะครับ ขอเปลี่ยนโหมดเป็นเสียงแบบนี้ก็แล้วกันเนาะ มันอาจจะดูชุ่มชื่นร่มเย็น เพราะว่ากูเจ็บคอ นะครับอ่ะ ในเมื่อเราดูในเรื่องของ มหาทักษะมาห้าตอนแล้ว ตอนนี้ตอนที่หก เราจะใช้มหาทักษะ ไปนำความเรื่องของ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ซึ่งเราเคยทำเอาไว้แล้ว โหราศาสตร์เบื้องต้นลองเข้าไปใน playlist แล้วก็เข้าไปดูการบรรยายทั้งสองชั่วโมงนั้นมีตัวอย่างการทำนายเรียบร้อยนะครับ แต่วันนี้ เราจะมานำเสนอแบบสั้นๆเลย นำเสนอแบบสั้นๆแบบที่คุณไม่คิดว่า ผมโคตรทำได้เลย ทำไมมึงเป็นคนขยันขนาดนี้ <laughs> นะครับ เมื่อเราดูในเรื่องของตาราง อ่าเดี๋ยวนะต้องใส่เข้าไปก่อนให้มันดูดูแสงกันโอเค เมื่อเราดูในเรื่องของตาราง ของมหาทักษะแล้วก็กำลังดาว เราสังเกตเห็นใช่ไหมครับว่าหนึ่งอาทิตย์กำลังหกใช่ไหมครับเราไล่ไปเป็นแปด ไล่ไปเป็นสิบ แล้วก็ไล่ไปเป็นสิบสองนี่คือกำลังดาวของฝั่งตรงนี้นะครับฝั่งของดาวบาปเคราะห์เราก็ไปสู่ดาวศุภเคราะห์มันก็เริ่มต้นที่ดาวจันทร์นะครับให้เริ่มต้นที่ดาวจันทร์จันทร์เพ็ญสิบห้าค่ำ นะครับเพราะนั้นมันเป็นสิบห้าแล้วบวกเข้าไปเป็นสิบเจ็ด แล้วก็เป็นสิบเก้าแล้วก็เป็นยี่สิบเอ็ดนี่คือกำลังดาว เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนเราต้องมีอายุหนึ่งร้อยแปดปีหรือหนึ่งร้อยแปดพันเก้ามาอย่างไงเออ เคยไหมครับ นี่ครับ นี่คือตารางเสวยอายุนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าวันนี้โชคดีมากเลยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ผมทำการคำนวณ ให้เห็นในเรื่องของ การเสวยดาว เราได้ดูไปแล้วในเรื่องของการเสวยดาวใน episode ห้าใช่ไหมครับ เรื่องของเสวยอะไร คนเกิดวันพฤหัสสามคน คนนี้อายุห้าสิบห้าคนนี้อายุเท่าไหร่ เขาเสวยอะไรบ้างเนาะคนที่แก่ที่สุดเลยเสวยดาวอาทิตย์จำได้ใช่ไหมครับ แล้วอีกสองคนที่สวยรองลงมา ที่บอกว่าแก่เนี่ยสวยแบบแก่ๆสวยแก่แหละเนาะสวยแก่นี่คือแบบสวยมากอืม สวยแก่สวยมากเนาะมันเหมือนกาแฟ ขมแก่อะไรเงี้ยอืมเนาะก็เลยบอกว่าสวยแก่ก็คือสวยมากอ่ะเนาะคนที่สวยแก่ก็คือคนอายุห้าสิบห้าเขาเสวยดาวอาทิตย์ อีกสองคน อายุสี่สิบกว่านั้นเสวยดาวศุกร์ใช่ไหมครับนี่ครับตารางของคนที่เสวยดาวต่างๆอยู่ตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเราเอากำลังดาวมาเรียงให้คุณ โชคดีมากเลยครับ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับ เราเอาบริวารขึ้นต้น เพราะนั้นในอายุช่วงของศูนย์ถึงยี่สิบปี คนที่เกิดวันศุกร์คุณเสวยดาวศุกร์นะครับ คนที่เกิดยี่สิบสองอ่ะคนแล้วคุณก็ไล่ต่อมาว่ายี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ดเสวยดาวอาทิตย์ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบสองเสวยดาวจันทร์ สี่สิบสามถึงห้าสิบเสวยดาวอังคาร ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบเจ็ดเสวยดาวพุธ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบเจ็ดเสวยดาวเสาร์ เจ็ดสิบแปดถึงเก้าสิบหกเสวยดาวพฤหัส และเก้าสิบหกถึงหนึ่งร้อยแปดเสวยเสวยเสลยเสลยดาว แปดเพราะงั้นนี่ครับ คำตอบของหนึ่งร้อยแปดปีคือ ตารางนี้นั่นเอง ทีเนี้ย มันเป็นความโชคดีของคนที่เกิดวันศุกร์ที่ผมทำแพทเทิร์นนี้มาให้ ส่วนคนอื่นคุณเปลี่ยนเองนะครับ เช่นคนเกิดวันอาทิตย์ คุณก็เอาอาทิตย์ขึ้นก่อน ใช่ไหมครับ คุณเกิดวันอาทิตย์คุณก็เอาอาทิตย์ขึ้นก่อน คุณก็เอาศูนย์ถึงหก คุณเสวยดาวอาทิตย์นะครับ แล้วก็คุณก็ต่อด้วย ตรงนี้อีกสิบห้าปี มันก็คือเท่าไหร่ครับหกบวกสิบห้าก็ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ อ่างั้นเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดคุณก็มาเสวยดาวจันทร์ นะครับ แล้วก็ บวกไปอีกแปดปีก็เป็นยี่สิบเก้าถูกไหมครับ เพราะนั้นเป็นยี่สิบสอง ถึงยี่สิบเก้านะครับแปดปีนะ คุณก็ไปเสวยดาวอังคาร คุณทำแบบนี้ไป แล้วคุณก็จะเห็นว่าตอนนี้คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยอายุประมาณเนี้ยเนาะคุณก็ยี่สิบเก้าปีเนี่ยคุณเสวยดาวอังคาร บวกไปอีกสิบเจ็ดปี คุณอายุเท่าไหร่ครับ ประมาณสี่สิบหก คุณก็จะไปเสวยดาวพุธใช่ไหมครับ บวกไปอีกสิบปีห้าสิบหก คุณก็จะไปเสวยดาวเสาร์ อ่ะอย่างเงี้ยเป็นต้น นี่คือวิธีการเปลี่ยนนะครับ ให้ดูจากตรงนี้แล้วเปลี่ยนไปทีเนี้ยลึกลงไปกว่าการเสวยนั้นคือ เรื่องของ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับจากตัวอย่างตรงนี้เนี่ยนะ ผมทำให้คุณดูนี่ครับผม ไม่มีใคร ทำอย่างนี้ แน่ใจว่าไม่มีใครใช่ไหมอืมเพราะกว่าจะหามาได้ คิดหัวจะแตกว่าต้องทำยังไง สรุปผมสรุปมาให้เลยว่าอย่างเช่นคนเสวยดาวศุกร์ ในดาวศุกร์ของคุณเนี่ยยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยคุณจะเสวยแต่ดาวศุกร์ เอ๊ะจบแล้วใช่ไหม มันมีแค่นี้ใช่ไหม ฉันรู้ว่าแค่ยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยฉันเสวยดาวศุกร์ มันมีเยอะกว่านั้นอีก เอายี่สิบเอ็ดปีหารด้วยแปดช่องหารด้วยแปดตลอดจะได้สู่ สองจุดหกสองห้า ดูตามนะครับจะได้หก สองจุดหกสองห้า คูณด้วยสิบสองเดือนสองปี หกจุดสองห้า เท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดห้า เดือน สามสิบเอ็ดจุดห้า เดือนแปลงออกมาเป็นยี่สิบสี่เดือนสองปีสองปีกับเจ็ดเดือนกับสิบห้าวันนะครับนี่คือ <laughs> คนที่เก่งเลขมากอืมเนาะนั่งทำเมื่อกี้เนี่ย นะครับเพราะนั้นเราจะเห็นดาวศุกร์เนี่ยหนึ่งช่องเพราะนั้นคุณจะอยู่ลักไม่ใช่อยู่ลัคนาไหนคุณจะเสวยอะไรก็ตามมันเป็นแพทเทิร์นแบบนี้เลยนะครับว่าเอากำลัง เนาะอย่างกำลังของดาวศุกร์วันนี้โชคดีมากเลยคนเกิดวันศุกร์เราทำแผนชีวิตหนึ่งร้อยแปดปีให้คุณดูเพราะนั้นตั้งใจดูนะครับคนอื่นคุณแค่เปลี่ยนสลับแล้วคุณไปคิดเอาใหม่นะครับตามแพทเทิร์นที่ผมทำคนที่เกิดวันศุกร์ศูนย์ถึงยี่สิบเอ็ดปีคุณเสวยแต่ดาวศุกร์คุณรู้แค่นี้ แต่คำว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนั่นคือคุณเอาช่วงเวลายี่สิบเอ็ดปีหารด้วยแปดช่องนี้แล้วคุณจะได้ช่องละ สองปีเจ็ดเดือนสิบห้าวันคุณก็ไล่เลยครับศูนย์ถึงสองปีเจ็ดเดือนสิบห้าวันอันนี้เป็นจุดนะเพราะว่ามันไม่ใช่จุดศูนย์เป็นทศนิยมสิบใช่ป่ะมันเป็นฐานสิบสองใช่ป่ะเพราะมันเป็นสิบสองเดือนไอ้ฐานหลังเป็นฐานสามสิบวันนี่แหละเรื่องโคตรยากเลยที่แบบต้องมานั่งทำ มันไม่มีที่ไหนทำให้คุณดูเท่านี้หรอกอืมเพราะนั้นกดไลค์เยอะๆอืมเนาะอ่ะเพราะนั้นมันก็จะกลายเป็นศูนย์จนถึง สองจุดศูนย์เจ็ดจุดหนึ่งห้า วันสิบห้าวันสองปีเจ็ดเดือนสิบห้าวันแล้วเราก็บวกไปอีกสองปีเจ็ดเดือนสิบห้าวันว่าเป็นสองปีเจ็ดเดือนสิบห้าวันบวกสองปีเจ็ดเดือนสิบห้าวันเท่ากับห้าปีสามเดือนเออสิบห้า สิบห้ารวมกันก็คือหนึ่งเดือนก็มาตัดใส่นี่เห็นไหมนะเสร็จแล้วห้าปีสามเดือนก็เอาสองปีเจ็ดเดือนสิบห้าวันใส่เข้าไปอีกอ่ะบวกเข้าไปก็กลายเป็นเจ็ดปีสิบเดือนสิบห้าวันทำแบบนี้ไปเรื่อยๆได้แปดช่องมันจะได้ยี่สิบเอ็ดปีพอดีเลยผมทำแล้ว ผมทำให้คุณดูแล้วนะครับทีนี้มันคือพระศุกร์เข้าแล้วพระเสาร์แทรกอย่างไร เมื่อมันขึ้นต้นด้วยหก ตัวย่อยของมันก็คือเสวยดาวหกแทรกดาวหก ดูดีๆนะครับ อธิบายเข้าใจเนาะ เสวยดาวหกก็ไล่หกก่อนเสวยดาวหกแทรกดาวหกทุกสองปีเจ็ดเดือนสิบห้าวันช่วงต่อไปคือเสวยดาวหกแทรกดาวหนึ่งแล้วก็ไล่ไปเสวยดาวหกแทรกดาวสองเสวยดาวหกแทรกดาวสามเสวยหกแทรกดาวสี่เสวยหกแทรกดาวเจ็ดเสวยหกแทรกดาวห้าเสวยหกแทรกดาวราหูนะเพราะนั้นมันจะได้แบบนี้ออกมาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เจ็ดห้าแปดหกอ่า เข้าใจแพทเทิร์นอย่างทีนี้คำว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกคืออะไรมันคืออันนี้ มันคือไอ้ศุกร์เนี่ยถ้ามีแทรกด้วยเจ็ดเนี่ยมันคู่ศัตรู เพราะฉะนั้นคู่ศัตรูของคุณจะเกิดขึ้นในช่วงของอายุสิบสามปีสิบห้าจนถึงสิบห้าปี เก้าเดือน อายุสิบสามปีหนึ่งเดือนสิบห้าวันจนถึงสิบห้าปีเก้าเดือนคุณจะมีช่วงที่เป็นพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก นะครับง่ายปะ เพราะฉะนั้นคุณต้องกลับไปดูตอนอายุสิบสามปีโดนถีบออกจากบ้านหรือเปล่าเออมีปัญหาชีวิตเกิดขึ้นไหมอันนี้แค่ทำนายแบบ ทั่วๆไปโดยใช้ตารางนะ เป็นแพทเทิร์นนะยังไม่เอาดาวในลัคนารวมเข้าไปถ้าคุณไปดูใน playlist เรื่องพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกที่ผมทำสองชั่วโมง อันนั้นอ่ะอาจจะอธิบายไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าไม่ได้ทำดาวเป็นรูปแบบนี้ไม่ได้ทำวันเดือนปีเกิดออกมาแบบเป๊ะๆแบบนี้แต่ว่านั่นคือสอนวิธีในเรื่องของการทำนายร่วมกับดาวในลัคนา นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเราคือเอาคู่ศัตรูดาว ดาวหกคู่ศัตรูของเขาก็คือดาวเจ็ด อยู่ดวงเดียวแหละ ดวงอื่นอาจจะมีบ้างเช่นสองหกก็อาจจะแบบว่าคู่ล่อหลอกแต่ไม่แรงเท่าหกกับเจ็ดนะครับเพราะนั้นคนเกิดวันศุกร์อ่าช่วงอายุสิบสามเป็นยังไงบ้างถึงสิบห้าลองตอบมาหน่อย เสร็จแล้วเมื่อเราแทรกดาวศุกร์ยี่สิบเอ็ดปีเรียบร้อยแล้วสิ่งที่คุณจะเห็นต่อมาคือไอ้นี่มันถึกเหลือเกิน <laughs> มันไม่มี นักวิชาการโหราศาสตร์คนไหนทำขนาดนี้เปล่าวะอืมกู ไม่เชื่อตัวเองยี่สิบสองจนถึงยี่สิบเจ็ดมันคือช่วงของ อะไรเอ่ยดาวอาทิตย์ละมาเสวยดาวอาทิตย์ละดูดีๆนะอ่า ไม่ใช่เฉพาะคนดาวศุกร์นะคนดาวอาทิตย์ขึ้นคนวันอาทิตย์ก็ขึ้นตอนก็เอาแบบนี้ขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่าหกหารแปดช่องเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณด้วยสิบสองเท่ากับเก้าเดือน เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นแพทเทิร์นให้คุณเห็นเลยว่าเก้าเดือนคนที่เกิดวันอาทิตย์คุณก็เอาศูนย์ถึง เก้าเดือนขึ้นก่อนแล้วก็เก้าเดือนจนถึง หนึ่งจุดแปด เดือนอ่ะก็ว่าไปใช่ไหมครับ หนึ่งจุดศูนย์หก เดือนก็ว่าไปเพราะฉะนั้นอันนี้ข้างหน้าเปลี่ยนได้แต่ทำให้คุณดูแล้วคุณก็ลอกการบ้านไปแล้วก็ไปใส่ของตัวเองก่อนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์ พอช่วง ยี่สิบสอง จนถึง ยี่สิบเจ็ด ปี คุณเสวยดาวอาทิตย์ เรามาดูว่าดาวอาทิตย์คุณก็มีอย่างมันเป็น เก้า เดือนต่อหนึ่งช่อง เอาทุกอย่างหารด้วย แปด เอากำลังหารด้วย แปด ออกมาเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณด้วย สิบสอง เดือน เท่ากับ เก้า เดือน เพราะฉะนั้นอายุ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เดือน เดือนกันยา ใช่ไหมครับ คุณเสวยดาวอาทิตย์แทรกดาวอาทิตย์ แล้วก็ไล่ไปแทรกดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวอังคาร ไล่ไปเหมือนเดิม แทรกดาวอาทิตย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด ห้า แปด หก เสวยอะไรต้องแทรกด้วยอันนั้นก่อน ง่ายไหม แล้วก็ไล่ไปทุกเก้าเดือน เช่น ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า จนถึง ยี่สิบสองจุดศูนย์หก นะครับ ก็ต้องเป็นเสวยดาวอาทิตย์แทรกดาวจันทร์ นะครับ อันนี้คือบทเรียนอาจจะยากนิดนึง แต่ว่าถ้าทำแล้วไม่ไม่ยากเลย ถึงบอกว่าเป็นโชคดีของคนเกิดวันศุกร์ เราทำให้คุณดูแล้ว เพราะนั้นการที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกคือ ตอนอายุ ยี่สิบสอง ปี หก เดือน จนถึง ยี่สิบสาม ปี สาม เดือนเนี่ย อาทิตย์คุณแทรกด้วยดาวอังคาร คุณอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานเกิดขึ้นได้ไหม อาทิตย์คุณไปอยู่ในอายุ แปลว่าคุณอาจจะมีเรื่องของโรคโรคต่างๆเกิดขึ้นได้ไหม เรื่องของกรดไหลย้อนได้ไหม เออ เพราะอาทิตย์มันไปอยู่ในเรือนนี้ พวกโรคติดเชื้อได้ไหม อาทิตย์อังคารมาแทรกเป็นดาวเหมือนคู่ศัตรูกัน แล้วมาเจอ หนึ่งเจ็ด ความร้อนความรุนแรงในช่วงของ ยี่สิบสี่ ปี ยี่สิบสี่ กันยา ยี่สิบสี่ ปีจนถึง ยี่สิบสี่ เดือนกันยา คุณมีเสวยดาวอาทิตย์แต่แทรกดาวเสาร์ ก็เป็นคู่ศัตรูกัน ตอนนั้นในเรื่องของ ปัญหาชีวิตเนาะ อาทิตย์อยู่ในอายุ เรื่องของสุขภาพของคุณอาจจะเป็นเรื่องของกระดูก อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของฟัน ได้ไหม ได้ อังคารคือฟัน เนาะ เรื่องลมพิษ อ่ะ เสาร์คือกระดูกเส้นเอ็น อาทิตย์อยู่ในอายุ อย่างเงี้ย เราแปลความอย่างนี้ พอมาเป็นช่วงของ ยี่สิบห้า เดือนมิถุนาจนถึง ยี่สิบหก เดือนมีนา คุณก็เป็นอาทิตย์แทรกราหูอีกอะ อาทิตย์เป็นอายุ ราหูเป็นแปลกๆ โรคอะไรวะ โรคเลือดแปลกๆ ติดเชื้อในสายเลือดได้ไหม อ่า อะไรแบบเนี้ยนะครับ นี่คือแพทเทิร์นที่ทำให้คุณดู ลองดูสิ เออ พอคุณเสวยดาว ยี่สิบเจ็ด ปีเสร็จ คุณก็มาเสวยดาวจันทร์อีก เท่าไหร่ สิบห้า ปีก็คือปีที่ ยี่สิบแปด จนถึง สี่สิบสอง ใครมันทำแบบนี้ให้ดูปั๊บ <laughs> เนาะ เพราะฉะนั้น สิบห้า หาร แปด เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ด แปดเจ็ดห้า เท่ากับ ยี่สิบสอง เดือน อ่า ยี่สิบสองจุดห้า เดือน เท่ากับ หนึ่ง ปี สิบ เดือน สิบห้า วัน ก็ไล่เข้าไปครับ ไล่ไปแบบเมื่อกี้เนี่ย จันทร์เสวย เสวยดาวจันทร์แทรกดาวจันทร์ก่อน แล้วก็แทรก สาม สี่ ห้า สาม สี่ เจ็ด ห้า แปด หก หนึ่ง แทรกตามไป นะครับ ไปเจอตอนอายุ สามสิบสอง ปี เจ็ด เดือน สิบห้า วัน จนถึง สามสิบสี่ ปี หก เดือน คุณมีดาวจันทร์แทรกดาวเสาร์ จันทร์คืออะไร จันทร์คืออำนาจ อำนาจการงานการดูแลไปเจอเสาเจอผู้หญิงเข้ามากดทับเจอผู้หญิงเข้ามาแบบเบียดเบียนชีวิตอะไรแบบเนี้ยช่วงช่วงจันทร์แทรกเสาอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นช่วงคู่ศัตรูจันทร์ก็ไม่ค่อยมีคู่ศัตรูเท่าไหร่ เนาะไปต่อที่ อังคาร นะอังคารเดินแปดช่องหารแปด กำลังแปดหารแปดหนึ่ง เท่ากับหนึ่งเท่ากับสิบสองเดือนอันนี้โคตรง่ายเลยราหูหนึ่งปีตลอดเพราะฉะนั้นราหูคุณหนึ่งปีตลอดก็อยู่ในช่วงสี่สามจนถึงห้าสิบ ใช่ป่ะมันเสวยอะไรมันเป็นอังคารกำลังแปดถูกป่ะอังคารอันนี้คืออังคารนะพูดผิดราหูคือแปด ตัวที่เสวยตัวที่สี่คือคุณเสวยดาวอังคารกำลังแปด นะครับเพราะฉะนั้นอังคารเดินหนึ่งช่องเท่ากับสิบสองเดือนก็คือหนึ่งปีเพราะฉะนั้นดาวอังคารง่ายเลย นะเมื่อกี้พูดผิดเป็นสี่สิบสองถึงสี่สิบสามเสวยดาวอังคารเสวยดาวอังคารแทรกดาวอังคารก่อนแทรกสามสี่เจ็ดห้าแปดหกหนึ่งสองคู่ศัตรูอยู่ไหนคู่ศัตรูอยู่ที่สี่สิบสี่จนถึงสี่สิบห้าเอ๊ะตอนนี้ใครอายุเท่านี้บ้างเนาะ สามแทรกเจ็ดอ่าคู่ศัตรูอังคารคือคือเรื่องการเงินความขยันเรื่องการเงินแทรกดาวเสาร์ความ อดทนความโทษทุกข์โคตรเหนื่อยเลยหาเท่าไหร่ก็หาไม่พอ อ่ะมีใครอายุสี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้าบ้างไหมครับห้องนี้ เนี่ยครับสามแทรกเจ็ด แล้วสามจะไปแทรกหนึ่งอีกทีหนึ่งสี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า นะครับนี่คือ ถึงบอกว่าคนเกิดวันศุกร์วันนี้เราทำตารางชีวิตให้คุณดูแล้ว นะครับไปดูเสวยดาวถ้าอายุเกินหกสิบเจ็ดเนาะอ่ะ เจ็ดหารด้วยแปดช่องเท่ากับ สองจุดหนึ่งสองห้า เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดห้า เดือนเท่ากับสองปีหนึ่งเดือนสิบห้าวัน เริ่มต้นที่อายุห้าสิบถึงห้าสิบสอง หนึ่งเดือนสิบห้าวันนะครับเสวยดาวพุธแทรกดาวพุธเสวยดาวอะไรแทรกดาวนั้นก่อนแล้วไล่ตามช่องไปคุณก็จะมาเห็นว่าดาวพุธก็ไม่ค่อยมีศัตรูอะไรนะครับ ห้า หก จนถึงห้าสิบแปดคุณเสวยดาวสี่แทรกดาวแปดปากจัดอืมเนาะสี่แปดคือปากจัด อืม มีป่าวะ <laughs> ตอนนี้มีใครอายุห้าสิบหกปากจัดบ้างอ่าเนาะประมาณนี้เนาะที่เหลือไม่ค่อยมีอะไรสี่ก็คือการเจรจาการค้าขายเพราะฉะนั้นคนอายุห้าสิบเอ็ดจนถึงหกสิบเจ็ดคุณก็ทำมาหาหาหากินด้วยการค้าขายประมาณนี้ไปดูอันนี้ดีกว่า <laughs> ไม่รู้จะอยู่ถึงหรือเปล่าเนาะหกสิบแปดถึงเจ็ดสิบเจ็ดเสวยดาวเสาร์ดาวเสาร์สิบกำลังสิบหารแปดช่องเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า เท่ากับสิบห้าเดือนเท่ากับหนึ่งปีสามเดือน ตัวนี้ไล่ออกมาชิบหายทุก แล้วถ้าชิบหายขนาดเนี้ยเจ็ดดาวเสาร์ดาวคู่ศัตรูที่เยอะที่สุดเกือบทุกดาวเจ็ดแทรกเจ็ดเจ็ดแทรกห้านี่ชิบหายแล้ว เจ็ดแทรกหกเจ็ดแทรกหนึ่ง คู่ธาตุลมเจ็ดแทรกสองเจ็ดแทรกสามโอ้โห มีสี่กับแปดที่เป็นมิตรกับ เสาร์เท่านั้นเพราะนั้นพระศุกร์เข้าพระเสาร์เละเทะอืม ทีเนี้ยไอ้คนเกิดวันศุกร์อ่ะ มันไปลำบากตอนหกสิบแปดจนถึงเจ็ดสิบเจ็ด เพราะเสาร์มันคือความอดทนแล้วเสาร์มันคืออุตสาหะ ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าแก่แล้วลำบาก นะครับแต่ถ้าเราลองเปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนใหม่นะโดยเอาคนที่เกิดวันพุธขึ้น พุธสิบเจ็ดไอ้นี่สิบแสดงว่า ตามทันปะสมมติเอาวันพุธคุณเกิดวันพุธขึ้น คุณจะลำบากตอนช่วงสิบแปดจนถึงยี่สิบเจ็ด ไอ้คนเกิดวันพุธ ไอ้คนเกิดวันอาทิตย์อ่ะ คนเกิดวันอาทิตย์มันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวก ยี่สิบเก้าบวกสี่สิบเจ็ดใช่ป่ะก็เป็นสี่สิบหกมันลำบากตอนสี่สิบเจ็ดถึงหกสิบเจ็ด เอ้ยถึงห้าสิบเจ็ดเพราะสิบปีเออคิดตามได้ป่ะ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ลำบากตอนไหนสิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสิบเจ็ด สี่สิบมันลำบากตอนสี่สิบเอ็ดจนถึงห้าสิบเอ็ด คนเกิดวันอังคารอันนี้ไล่ให้เลยนะคนเกิดวันอังคารลำบากตอนยี่สิบหก จนถึงสามสิบหก คนเกิดวันพุธไปแล้วคนเกิดวันพฤหัส โอ้ย ไม่ต้องพูดถึง <laughs> สุดตารางครับ สุดตารางเพราะนั้นพฤหัสโชคดีว่ะไปลำบากมากตอนอายุประมาณ เก้าสิบแปดปีจนถึงหนึ่งร้อยแปดปีตายห่าไปแล้วครับอืม <laughs> คนเกิดกษาราหูไม่มีคนเกิดวันศุกร์อืม คนเกิดวันศุกร์ไปลำบากตอนไหนยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสิบห้าเป็น เท่าไหร่ สี่สิบสามอ่าอ่าสี่สิบสอง สี่สิบสอง ห้าสิบ ห้าสิบ หกสิบเจ็ดโอ้โหลำบากตอนหกสิบแปด ช่างมันเถอะ เออหกสิบแปดถึงเจ็ดสิบแปดเพราะฉะนั้น ไอ้ที่น่าสนใจอ่ะ อยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้หนึ่งสองสามสี่ไอ้พวกอาทิตย์จันทร์อังคารพุธเนี่ย ลำบากนิดนึงอืมแต่พวกเสาร์เองก็ลำบากเสาร์แต่เสาร์ลำบากตอนเด็กใช่ป่ะสิบปีแล้วก็ไม่มีอะไรละเพราะฉะนั้นนี่เข้าใจอย่าง ง่ายไหมวิชานี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเนาะโคตรง่ายเลย อธิบายแบบว่า กูรู้ชะตากรรมแล้ว <laughs> ทำไมช่วงนี้ลำบากเข้าใจใช่ป่ะ เออนั่นแหละ อ่ะต่อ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  ให้ดูเสาร์เสร็จแล้วไปดูพฤหัสครับเออ พฤหัสเดินต่อเดินยังไงครับ อันนี้ก็คือตั้งแต่ปีเจ็ดเจ็ดละเนาะอายุเจ็ดเจ็ด เพราะฉะนั้นพอเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดจนถึงเก้าหก ก็เป็นดาวพฤหัสละเข้าวัดเข้าวาละอืมหลังจากที่ลำบากหกสิบแปดจนถึงเจ็ดสิบเจ็ดถ้ามันยังมีชีวิตอยู่เจ็ดสิบแปดจนถึงเก้าสิบหกพฤหัสคือเข้าวัดหมดแล้วมาเจออันสุดท้ายคือตอนเก้าสิบหกปีเก้าสิบสามจนถึงเก้าสิบหกปีเนี่ย น่าจะเข้าโรงอ่ะอืม เพราะห้าเจ็ดคือคู่ศัตรูความตายอ่ะ การสูญเสียเพราะฉะนั้น เข้าโรงนะอืมไม่ต้องเข้าวัดนะก่อนหน้านี้เข้าวัดที่เหลือเข้าโรงละเก้าสิบสามถึงเก้าสิบหกอ่ะกูยังอยู่ต่อ อยู่ต่ออีกหนึ่งร้อยแปดปีเพราะฉะนั้นราหู สิบสองหารแปดเท่ากับ หนึ่งจุดห้า เท่ากับสิบแปดเดือนเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง ปีหกเดือนเพราะฉะนั้นไล่ไปเป็นราหูแล้วอาจจะใช้ชีวิตแบบว่า แปลกละอืม อะไรก็ไม่รู้พอแปดแทรกหนึ่งก็อาจจะโมโหโมโหครั้งสุดท้ายของชีวิต เพราะฉะนั้นนี่คือ สิ่งที่คุณจะได้จากการดูเพจนี้นะครับมันสุดยอดมาก นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าวิถีชีวิตของคุณไล่เข้าไปเรื่อยๆนี่คือพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกครับตามความหมายเลยนะครับผมทำให้ดูอย่างละเอียดทำให้ดูอย่างที่แบบว่าไม่มีใครทำหรอกนะครับมีเจ้านี้เจ้าเดียวที่ทำเป็นสถิติให้คุณดูแล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าเฮ้ยช่วงอายุของฉันเนี่ยแม่งเป็นแบบนี้จริงๆนี่คือแค่มหาทักษะ ยังไม่เอาชีวิตจริงมารวม ถ้าชีวิตจริงมารวมมันคงเศร้า นะครับอ่ะ ลองไปดูครับเราไปทำเองดูสวัสดีครับ